สำหรับคอร์สเรียนนะคะ ตอนนี้ค่ะเจ๊ปุ๋ยนะคะ ก็เปิดที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะนะคะเป็นครั้งแรกในภาคอีสานค่ะนะใครที่อยากจะมาโรงเรียนคอร์สนี้นะคะก็คือราคาคุ้มสุดๆพิเศษสุดๆเลยสำหรับแบบจับมือทำค่ะ สอนละเอียดและมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านการขายทางด้านการผลิตนะคะ มาที่นี่ด้วยค่ะนะใครที่อยากจะลงคอร์สเรียนแบบจับมือทำราคาพิเศษนี้จะเป็นกรุ๊ปใหญ่นะคะ คนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะนะหรือถ้ามาเป็นคู่นะคะ ก็จะราคาพิเศษอีกค่ะนะคะถ้ามาเป็นคู่นะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับคนที่อยากจะลงเรียนนะคะ มีเดือนนี้จัดขึ้นแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจอยากจะรู้ทั้งเทคนิค อยากจะรู้ทั้งสูตรสำหรับการชีพการสร้างอาชีพไอศกรีมทำยังไงขายได้เงินทุกวันขายง่ายขายอย่างไร มีแนะนำหมดทุกกระบวนการนะคะครบจบที่นี่เลยค่ะ เราสอนกันที่โรงผลิตนะคะ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ใครสนใจให้รีบทักข้อความมาได้เลยลงชื่อแล้วก็ โอนเงินภายในวันนี้นะคะ ก็จะได้รับพิเศษนะคะลุ้นรับเครื่องปั่นไอศกรีมด้วยค่ะ แบบโบราณนะคะ แล้วก็ถังไอศกรีมแบบโบราณด้วยค่ะ เอาไปเริ่มต้นอาชีพกันได้ค่ะ ใครที่สนใจก็ลงชื่อไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็โอนเงินแล้วก็มีสิทธิ์ได้รับลุ้นเครื่องปั่นเอาไปสร้างอาชีพกันได้เลยค่ะ